BEFORE SLEEP, we will be here to support you every day.
สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วในคืนสบายๆ แบบนี้ วันนี้ผมอยากชวนคุณมานั่งคุยเรื่องการเรียนรู้จากการถามคำถาม Lou Holtz เคยพูดไว้ว่า คนเราไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยตอนที่เราพูด แต่เราจะได้เรียนรู้จริงๆ ก็ตอนที่เราถามคำถาม ผมว่ามันเป็นคำพูดที่เรียบง่ายแต่แทงใจมากๆ เพราะในชีวิตจริง หลายครั้งเรามัวแต่พูด มัวแต่แสดงความคิดของเรา จนลืมไปว่า การฟังและการถามนั่นแหละ ที่ทำให้เราเติบโต คืนนี้เลยอยากชวนคุณลองนั่งลงสงบๆ เหมือนเราคุยกันสองคน แล้วถามตัวเองเบาๆว่า วันนี้ฉันได้เรียนรู้อะไรใหม่จากการถามคำถามหรือยัง หรือว่าฉันเอาแต่พูดโดยไม่ได้ฟังใครจริง ๆ เลย
ผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยเจอโมเมนต์ที่เราพูดเยอะมากๆ เหมือนอยากให้คนอื่นเข้าใจในสิ่งที่เราเป็น สิ่งที่เราคิด แต่พอพูดไปเรื่อยๆ สุดท้ายกลับไม่ได้รู้อะไรใหม่เลย ได้แค่ความโล่งใจที่ปล่อยของออกมา แต่ข้างในเราก็ยังอยู่ที่เดิม ในทางกลับกันลองคิดดูนะครับ เวลาที่เราถามคำถามสักคำกับใครสักคน เราจะเห็นว่าโลกของเขามันเปิดออก เขาเล่าเรื่องที่เราไม่เคยรู้ เขาแชร์มุมที่เราไม่เคยเห็น และบางครั้งคำตอบที่เราได้มา มันทำให้เรากลับมาทบทวนตัวเองอีกทีด้วย ผมเองก็เคยเป็นคนที่พูดเยอะ พยายามอธิบาย พยายามพิสูจน์ว่าตัวเองรู้ แต่เอาจริง ๆ ตอนที่ผมได้ฟังคนอื่น ตอนที่ผมกล้าถามว่า แล้วคุณคิดยังไง แล้วคุณรู้สึกยังไงเวลาเจอแบบนั้น มันกลับทำให้ผมโตขึ้นเยอะกว่าการที่ผมเอาแต่พูดเสียอีก การถามคำถามมันไม่ใช่เรื่องของการขาดความรู้เสมอไปนะครับ มันคือการยอมรับว่าเราอยากเรียนรู้ มันคือการวางตัวเองลงจากเวที แล้วเดินลงมานั่งข้างๆคนอื่น เหมือนจะบอกว่า เฮ้ ฉันอยากเข้าใจเธอจริง ๆ นะ และผมว่าตรงนี้แหละ คือพลังของคำถาม คือจุดที่มันเชื่อมเราเข้าหากัน คือพื้นที่ที่เราไม่ใช่คนที่พูดเก่งที่สุด แต่กลายเป็นคนที่ฟังได้ดีที่สุด แล้วคุณล่ะครับ เคยมีช่วงเวลาที่คำถามเดียวของคุณ เปลี่ยนมุมมองทั้งชีวิตหรือเปล่า
สิ่งที่ Lou Holtz พูดมันลึกมากเลยนะครับ ผมไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยเมื่อผมพูด แต่ผมเรียนรู้ก็ต่อเมื่อผมถามคำถาม ถ้ามองดีๆ มันไม่ใช่แค่ประโยคสั้นๆ นะ แต่มันคือปรัชญาการใช้ชีวิตเลยล่ะครับ เพราะการที่เราพูดมันเหมือนเราอยู่ในกรอบเดิมๆของตัวเอง เราเอาสิ่งที่เรารู้ สิ่งที่เรามีอยู่แล้ว มาเรียงออกมาให้คนอื่นฟัง ซึ่งแน่นอนครับ มันไม่ได้เพิ่มอะไรใหม่ให้กับเราเลย แต่ทันทีที่เรากล้าถามคำถาม เรากำลังยอมรับว่า เรายังไม่รู้ทั้งหมด เรายังอยากเข้าใจมากกว่านี้ และการยอมรับแบบนั้นแหละ คือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้จริง ๆ การถามคำถามมันยังสะท้อนความถ่อมตัวด้วยนะครับ มันคือการยอมลดอัตตาลงว่าฉันไม่ได้เก่งที่สุด ฉันไม่ได้รู้ทุกเรื่อง มันเหมือนการเปิดประตูใจว่า เฮ้ย เราพร้อมจะเรียนรู้จากเธอ และนั่นแหละที่ทำให้เราก้าวไปข้างหน้า ถ้าเราอยากพัฒนา อยากเติบโต อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง ผมว่าเราต้องฝึกถาม ถามโลก ถามคนรอบข้าง และที่สำคัญที่สุดคือ ถามตัวเอง เช่นคืนนี้ก่อนนอน ลองถามตัวเองว่า วันนี้ฉันได้เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ บ้าง วันนี้ฉันได้ฟังใครจริง ๆ หรือเปล่า หรือฉันเอาแต่พูดจนพลาดสิ่งสำคัญที่ควรได้ยินไป คำถามพวกนี้อาจฟังดูเล็กน้อยนะครับ แต่จริง ๆ แล้วมันเปลี่ยนทิศทางชีวิตได้เลย เพราะทุกคำถามคือการเปิดประตูสู่คำตอบใหม่ ๆ และคำตอบใหม่ ๆ นี่แหละ ที่จะพาเราไปไกลกว่าที่เราเคยคิดเอาไว้ ลองคิดดูสิครับ ถ้าวันนี้คุณไม่ถามเลยสักคำ คุณก็จะได้แต่สิ่งที่คุณเคยรู้ แต่ถ้าคุณกล้าถาม แม้จะเป็นคำถามง่าย ๆ คุณอาจได้เจอคำตอบที่เปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดก็ได้นะครับ ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ มันง่ายมากเลยครับ ที่จะติดอยู่ในวังวนของการพูด การเล่า การอธิบาย เราพยายามจะพิสูจน์ให้คนอื่นเห็นว่าเราเก่ง เรารู้ เรามีคำตอบ แต่เอาจริง ๆ ถ้าเรามัวแต่พูด เราก็จะได้แต่สิ่งเดิมๆที่เราเคยรู้ ผมอยากให้ลองสังเกตนะครับ เวลาคุณเจอใครสักคนที่ฟังเก่ง ถามเก่ง คุณรู้สึกไหมว่าเขามีเสน่ห์มากๆ เพราะเขาไม่ได้พยายามจะชนะบทสนทนา แต่เขาพยายามจะเข้าใจ แล้วนั่นแหละ คือสิ่งที่ทำให้เขาได้เรียนรู้มากกว่าใคร ลองเอามาใช้กับชีวิตประจำวันของเราดูนะครับ เช่น แทนที่จะพูดว่า ฉันเหนื่อยมากเลยวันนี้ ลองถามตัวเองว่า อะไรที่ทำให้ฉันเหนื่อย แทนที่จะบอกเพื่อนว่า ฉันไม่ชอบงานนี้เลย ลองถามว่า งานนี้มันสะท้อนอะไรในตัวฉัน คำถามง่ายๆแบบนี้นะครับ มันดึงเราให้เข้าไปใกล้ความจริงของตัวเองมากขึ้น ไม่ใช่แค่พูดวนไปวนมา แต่คือการเจาะลึกลงไปในใจ ผมเชื่อว่าถ้าเราอยากพัฒนาตัวเองจริง ๆ นะครับ เราต้องเริ่มจากการถามคำถามที่ถูกต้อง และอย่ากลัวว่าคำถามมันจะดูโง่ เพราะความโง่ชั่วขณะจากการถาม มันดีกว่าความโง่ตลอดไปจากการไม่กล้าถามเลย หลายครั้งที่ชีวิตผมเปลี่ยน เพราะผมถามคำถามครับ ไม่ว่าจะเป็นคำถามกับคนอื่น หรือคำถามเงียบๆในหัวกับตัวเองตอนก่อนนอน มันทำให้ผมได้มุมมองใหม่ๆ ที่พูดอย่างเดียวไม่มีวันได้ ดังนั้นคืนนี้ก่อนคุณจะหลับ ลองถามตัวเองดูนะครับ วันนี้ฉันได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นตรงไหน ฉันได้เรียนรู้อะไรจากคนอื่นหรือยัง พรุ่งนี้ฉันอยากจะถามคำถามแบบไหน ที่จะทำให้ฉันก้าวไปข้างหน้า เพราะการเติบโตไม่ได้เริ่มจากการพูดเก่ง แต่มันเริ่มจากการกล้าที่จะถาม และกล้าที่จะฟังคำตอบด้วยหัวใจจริง ๆ
คืนนี้เราได้คุยกันเรื่องพลังของการถามคำถาม Lou Holtz บอกว่า ผมไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยตอนที่ผมพูด แต่ผมเรียนรู้ตอนที่ผมถาม มันจริงมากๆ เพราะทุกคำถามคือประตูที่เปิดไปสู่การเรียนรู้ใหม่ๆ บางครั้งแค่คำถามเดียว ก็เปลี่ยนแปลงทั้งชีวิตเราได้แล้ว ก่อนนอนคืนนี้ผมอยากชวนคุณลองถามตัวเองสักหนึ่งคำถาม วันนี้ ฉันได้เรียนรู้อะไร ที่ทำให้ฉันดีกว่าเมื่อวานแล้วหรือยัง ถ้าคุณตอบได้ไม่ว่าเล็กน้อยแค่ไหน นั่นก็คือความก้าวหน้าแล้วครับ และผมอยากถามกลับไปหาเพื่อนๆที่ฟังอยู่ตรงนี้ด้วยว่า คุณมีคำถามหนึ่งคำถามที่เปลี่ยนชีวิตคุณบ้างไหม ลองเล่าให้ผมฟังในคอมเมนต์นะครับ ผมอยากอ่านจริงๆ สุดท้ายนี้ ถ้าคุณชอบการนั่งคุยกันก่อนนอนแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเราจะได้มาเจอกันทุกคืน ไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆ ที่เราจะเติบโตไปด้วยกัน คืนนี้ขอให้คุณนอนหลับสบาย แล้วตื่นมาพร้อมกับคำถามใหม่ๆ ที่จะพาคุณไปไกลกว่าเดิม Good night. Sleep well. Sweet dreams.
Before sleep, we will be here to support you every day.